แขนยกได้ไหมครับ
ยกขึ้นพี่แขนปกติ
แล้วเรามาเลนปกติเนี่ยเหรอ
ขา
ได้ขวาปกติครับ
ครับ
ล้มเองเหรอ
โดนปาดหน้าเขาบอกโดนปาดหน้า
น้องมันโทรไปบอกว่าโดนปาดหน้า มีผมห้อง
ค่อยๆถอดออก
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
ไม่ต้องรีบ
ต้องดูก่อนไม่รู้ว่าหักหรือเปล่า
อ่าโอเค ด้านนี้
แล้วแขนแขนเจ็บข้างไหน
นิ้วขยับไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ขยับนิ้วไม่ได้ใช่ไหมครับ
ได้เดียวพี่
นู่นเลยอ่ะ
ใช่ผมจบเลยนู่นอ่ะ
มีติดรักษาที่ไหนครับ
พี่ไปคันไหนครับ เออน้องมินน้องมิน เดี๋ยวผมส่งใกล้เคียงดีกว่าไปพระนั่งเก้า
ส่งใกล้เคียงก่อนเดี๋ยวพรบ
นะพี่
ได้
พรบมีครับ
อ่าเบิกพรบได้
ได้ครับ
อ๋อพี่
ส่งใกล้เคียงก่อน
ข้ามมาข้ามมา จับจับ
ทนหน่อยนะพี่นิดนึงทนหน่อย
มีบัตรไหมบัตรประชาชนอยู่ไหน
บัตรประชาชนอยู่ที่เจ้า
ทนหน่อยพี่
เฉียวชนหลบหนี
สยามโน่นนะส่งไหนอะใกล้เคียง
นั่งเก้า
พระนั่งเก้าใช่ไหม ใช่อันเดียวกันนี่แหละ
ลุกไหวไหมครับ
ใช่ตอนแรกอะแจ้งว่าบาดเจ็บไงผมก็เลยไหลมาดูก่อนว่ามันอะไรเพราะว่า
ลุกเดินไหวไหม
เขาแจ้งอะเขาเขาบอกว่าแจ้งบาดเจ็บเฉยๆไม่ได้แจ้งว่ารถ
กระเป๋า
เสื้อพี่
ล้มหรืออะไรไง ถ้าแจ้งว่ารถล้มเนี่ย
ประมาณหกโมงครึ่งอ่ะน้องมันโทรหาผมอยู่บอกว่ากำลังจะไปหาแฟนเพราะว่าทะเลาะกัน
อ่า
แล้วเมื่อกี้น้องโทรมาบอกรถรถปาดหน้า
ไหวเนาะ อ่ะค่อยๆเดินครับค่อยๆเดิน
พระนั่งเก้านะสยาม
ไปนั่งเก้าไปนั่งเก้า
นอนเลยก็ได้เอาหัวมาทางผม
ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆครับ อ่ะ นั่งตรงกลาง นั่งตรงกลางแล้วก็หันเอาขาขึ้นข้างบนเลยครับ อ่ะนอนลงครับ นอนได้ไหม อ่านอนลงเลย